วันนี้ ก็เป็นวันที่ เราได้พร้อมใจกันอธิษฐานจิต อยู่จำพรรษาณ วัดพระธรรมกาย ในฤดูกาลเข้าพรรษานี้ เป็นฤดูกาลที่ เหมาะสมต่อการบำเพ็ญสมณธรรมเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่า อากาศ ไม่ร้อนเกินไป ไม่หนาวเกินไป ฉะนั้นภายในพรรษานี้นะจ๊ะ ซึ่งมีเวลา จำกัดเหลือเกิน ก็ให้ ลูกทุกๆรูป ที่ได้ตั้งใจมาบวชกันแล้วเนี่ย ทั้งพระเก่าพระใหม่ ให้ใช้ ทุกอนุวินาที ตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรมกัน ตั้งใจฝึกตนทนหิวบำเพ็ญตบะ เป็นพระแท้ บวชให้ได้สองชั้น ให้สมกับที่เราได้ตั้งใจมาบวช อย่าสักแต่ว่าบวชไปอย่างนั้น ให้มันหมดไป ในแต่ละวันแต่ละคืน เพศสมณะนี้เป็นเพศภาวะอันสูงสุด เฉพาะ ผู้มีบุญมีบารมีเท่านั้น ที่สั่งสมบุญบารมีมายาวนาน จึงจะเข้าสู่เพศภาวะนี้ได้ โลกทุกๆรูป ล้วนเป็นผู้มีบุญบารมีกันมาทั้งสิ้น จึงได้ตัดสินใจทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางทุกสิ่งในทางโลก ให้โอกาสตัวเองเนี่ย มาบวช ทั้งพระเก่าพระใหม่ ล้วนเป็นผู้มีบุญมีบารมีทั้งสิ้น ที่จะได้เข้าถึงธรรม ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บรรลุ ขอเพียงให้ตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรมให้เต็มที่ อย่าให้วันคืนมันผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ ต้องรีบชิงช่วง ที่เรายังพอมีเรี่ยวมีแรงยังแข็งแรงอยู่ บำเพ็ญสมณธรรมให้เต็มที่ ธรรมที่จะทำให้เป็นสมณะนั้น คือการฝึกใจให้หยุดให้นิ่ง ให้ใจเราอยู่กับตัว อยู่ที่ฐานตั้งตนดังเดิมภายใน คือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวเท่านั้น ที่จะทำให้เราบรรลุธรรมได้ กลั่นจิตกลั่นใจของเราให้สะอาดให้บริสุทธิ์ได้ จะหลุดพ้นจากการเป็นบ่าวเป็นทาสของพญามารได้ คือจะต้องนำใจกลับเข้ามาสู่ภายในให้มาหยุดมันนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้นะ เป็นสิ่งที่พญามารนี่ กลัวนักกลัวหนาทีเดียว กลัวการที่ใจของลูกทุกๆลูกมาหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เพราะว่าใจมาหยุดอยู่ที่ตรงนี้แล้วเนี่ย ความบริสุทธิ์กายวาจาใจจะบังเกิดขึ้น จนเห็นความบริสุทธิ์เป็นดวงใสๆบังเกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งจะนำไปสู่ การเห็นกายในกาย เวทนาในเวทนา จิตในจิตธรรมในธรรม คือจะเห็นกายต่างๆซ้อนๆกันอยู่ภายใน เป็นชั้นๆกันไป เป็นต้น ก็จะทำให้พ้นจากการเป็นบ่าวเป็นทาสของพญามาร เพราะนั้นพญามารจึงกลัวนักกลัวหนาทีเดียว โดยความกลัวพญามารจึงได้ดึงใจของเราหลุดออกจากศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ให้ไปติดกับโลกภายนอก ติดรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ และให้ใจ มีเครื่องพันธนาการของชีวิต วนเวียนอยู่อย่างนั้นแหละ เมื่อจิตหยาบ พยามารก็จะสอด ถ้าทำที่ไม่บริสุทธิ์ เป็นบาปเป็นอกุศล สอดกิเลส ความโลภความโกรธความหลง เข้ามาบังคับ กายบังคับวาจาบังคับใจ ให้เรากระทำสิ่งที่ ไม่ถูกต้อง ทั้งความคิดคำพูดและการกระทำ แล้วก็ ปรับคดีเราเนี่ย ให้มีวิบากกรรม ติดก็ไม่ข้ามภพข้ามชาติ อีกทั้งเอาความไม่รู้ ธาตุที่ไม่บริสุทธิ์ มาครอบงำเห็นจำผิดรู้ หรือกายวาจาใจของเรา จนหมดสภาพที่จะไปรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ชีวิตจึงวนเวียนอยู่ในวัฏสงสาร เวียนตายเวียนเกิด แบบผู้ไม่รู้ ก็วนเวียนอยู่อย่างนี้ซ้ำๆซากๆ แล้วก็วิบากกรรมมาบังคับ ให้เราไปอบายมั่ง ไปเกิดในมหานรก เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน เลยมาเป็นมนุษย์ก็ไม่รู้อีก ให้เจอวิบากกรรมต่างๆอีกมากมาย กว่าเราจะรู้ตัวก็ต้อง มาเจอท่านผู้รู้ ก็ต้องค่อยๆสั่งสมบุญบารมี ในศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ใดพระองค์หนึ่งเรื่อยๆมา ได้ยินได้ฟัง คำสั่งสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ของพระอรหันต์ พระอริยเจ้าทั้งหลาย คือท่านผู้รู้ทั้งปวง เราจึงจะมีความรู้ตรงนี้ กว่าที่จะนำ จิตกลับมาสู่ภายในได้ ก็ต้องใช้เวลายาวนานทีเดียวนับไม่ถ้วน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ไม่มีเว้นเลยแม้พระองค์เดียว ท่านตรัสรู้ธรรม คือความรู้แจ้งที่เกิดจากการเห็นเห็นแจ้งนี้ วิธีเดียวกันหมด คือท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง ไม่ให้ใจไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้งเรื่องอะไรเลย ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดๆทั้งปวง และนำใจกลับเข้าไปสู่ภายใน หยุดนิ่ง อยู่ภายในตัวของท่าน ถูกส่วนก็ตกศูนย์เข้าไปสู่ภายใน ดวงธรรมก็ลอยบังเกิดขึ้นมา แล้วท่านก็นิ่งอย่างเดียว หยุดนิ่งอย่างเดียวเรื่อยๆ จนกระทั่งได้บรรลุ ธรรมเรื่อยไปตามลำดับ เห็นกายในกายเวทนาในเวทนา จิตในจิตธรรมในธรรมดังกล่าว ที่ซ้อนๆกันอยู่ภายใน โดยเฉพาะกายที่สำคัญคือ พระธรรมกายที่อยู่ภายใน จะเป็นกายผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว กายนี้มีธรรมจักขุ คือเห็นได้รอบตัว มีญาณทัศนะ เครื่องหยั่งรู้ จึงเกิดความรู้ขึ้นมาเรียกว่าปัญญา รวมกันเป็นหมวดหมู่เป็นวิชา แสงสว่างบังเกิดขึ้น แต่คุยญาณปัญญาวิชาแสงสว่างรวมประชุมอยู่ในกลางองค์พระธรรมกาย เมื่อท่านได้รู้ได้เห็น ตั้งแต่ได้บรรลุปุพเพนิวาสานุสติญาณคือระลึกชาติหนหลังได้ คือเห็นเป็นเรื่องเป็นราวของชีวิตของท่าน ในแต่ละภพแต่ละชาติ ถอยหลังกันเรื่อยไปเลย แล้วก็รู้เห็น การเกิดขึ้นระดับไปของสรรพสัตว์ทั้งหลาย จนกระทั่ง เห็นกิเลส ที่เข้ามาบังคับ รู้จักว่าโลภะลักษณะมันเป็นยังไง โทสะโมหะ ท่านก็ขจัดสิ่งนั้นจนกระทั่งหมดสิ้นไป เหลือแต่กายธรรมอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าที่บริสุทธิ์ หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งหลาย มีบรมสุขบังเกิดขึ้น สุขที่ ไม่มีประมาณ ความบริสุทธิ์ที่บังเกิดขึ้น มาพร้อมกับการ หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ เมื่อท่านตั้งพระศาสนา ประกาศธรรมของท่าน โดยเฉพาะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้นะ ให้แก่พระปัญจวัคคีย์ท่านปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ก็ได้บรรลุธรรม ไปตามลำดับ เห็นไปตามลำดับ เช่นเดียวกับพระองค์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นพรรษานี้ เราได้มาบวชแล้ว ให้ลูกทุกคนได้ใช้ทุกอวินาทีอนุวินาที ให้เป็นไปเพื่อการนี้ ฝึกใจให้หยุดให้นิ่ง อย่าให้ใจไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้งในเรื่องใดๆทั้งสิ้น นี่เป็นกรณียกิจ กิจของสงฆ์ที่ควรกระทำ ของพระ ของนักบวช ที่ได้กลับมาบวชแล้วเนี่ย แม้ว่าลูกจะมีกิจวัตรกิจกรรม มีภารกิจอะไรก็ตาม อย่าละเว้นสิ่งนี้ ให้ทำควบคู่กันไป เหมือนลมหายใจเข้าออกนี่แหละ ไม่ว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ เราก็ยังหายใจเข้าหายใจออก ข้อวัดปฏิบัติอะไรต่างๆก็เป็นสิ่งเกื้อกูล ให้เรามีความบริสุทธิ์บริบูรณ์ เป็นพระแท้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น ให้ทำควบคู่กันไป มันตรึกมันนึกมันคิด เอาใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ควบคู่กับภารกิจ กิจวัตรกิจกรรมอะไรต่างๆในทุกๆวัน ถ้าลูกทำได้อย่างนี้เนี่ยใจก็จะอยู่กับเนื้อกับตัว ใจก็จะไม่เคลื่อนไปที่ไหน ก็จะได้บรรลุธรรมได้ การบวชในคราวนี้เราก็จะสมปรารถนา แม้ยังไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าก็ตาม ก็ได้ชื่อว่าเป็นพระแท้ เป็นเนื้อนาบุญของโลก เป็นที่เคารพสักการะบูชาของมนุษย์ของเทวดาทั้งหลาย เราก็ได้บุญมาก โยมพ่อโยมแม่ก็ได้บุญมาก ญาติโยมสรรพสัตว์ทั้งหลายก็ได้บุญเยอะ ญาติโยมที่สนับสนุนเรา ก็จะมีส่วนแห่งบุญตรงนี้ได้มาก เพราะฉะนั้น ให้ใช้ทุกอนุวินาทีนะลูกนะ เป็นไปเพื่องานนี้ การบวชในคราวนี้ โดยเฉพาะพรรษานี้ ก็จะเป็นพรรษาที่มีคุณค่า สมกับเป็นชีวิตของนักบวช แล้วก็จะเป็นต้นบุญต้นแบบ ให้กับผู้ที่จะมาบวชในภายหลัง นึกเมื่อไหร่แล้วก็ปลื้ม นึกถึงวันเวลาที่ผ่านมาในเพศสมณะ แล้วก็ปลื้ม แม้จะลาสิกขาออกไปก็ตาม เมื่อมีความจำเป็นจะต้องไปอยู่ทางโลก นึกเมื่อไหร่แล้วก็ปลื้ม ว่าช่วงที่เราให้โอกาสตัวเองมาบวช เราได้เป็นพระแท้ ได้ฝึกตนตนนี้บำเพ็ญตบะ เป็นพระแท้ โดยเฉพาะ พรรษานี้ สำหรับพระบวชใหม่นะจ๊ะ โดยเฉพาะพรรษานี้เป็นต้นไป ความปลื้มมาเกิดขึ้น จะยังใจให้เรานี่ บริสุทธิ์สูงส่ง มีความภาคภูมิใจ เล่าสู่กันฟังให้ใครฟังได้ยินได้ฟัง เขาก็จะปลื้มตาม แล้วก็อยากบวชอย่างเรา หากตัวเองบวชไม่ได้ก็อยากจะไปชวน สมาชิกในครอบครัวหมู่ญาติ หรือผู้มีบุญต่างๆมาบวช ถ้าเริ่มต้นที่เราได้ดีอย่างนี้ กระแสความบริสุทธิ์ความดีก็จะขยายออกไป พระศาสนาก็จะตั้งมั่น แล้วก็แผ่ขยายต่อๆไปอีก ผลสะท้อนที่จะกลับคืนมาคือบารมีของเรา บุญพิเศษของเราที่เราได้ฝึกตน ตนหิวเป็นตบะเป็นพระแท้ เราปลื้มก่อน และเล่าสู่กันฟังให้ใครฟังเขาปลื้มตาม พระศาสนาตั้งมั่น โดยเราเป็นหนึ่ง ในนั้นที่ช่วยกัน รักษาพระศาสนา สืบทอดพระศาสนา เป็นอายุพระศาสนา ช่วยประกาศพระศาสนา เป็นต้นบุญต้นแบบของพระศาสนา บุญพิเศษนี้ก็จะเกิดขึ้นกับเรา ไม่ว่า เราจะเป็นจะต้องลาสิกขาไปก็ตาม เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันแรก ของพรรษานี้ ให้ลูกทุกคนทุกรูป ให้ตั้งอกตั้งใจให้ดี หมั่นสังเกต ให้มีสติอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ให้จิตเราบริสุทธิ์ผ่องแผ้วอยู่เสมอ ถ้าเรามีสติ เวลากิเลสที่พยายามมารสอดเข้ามาเนี่ย จะเป็นกิเลสตระกูลไหนก็ตาม เราก็ปัดมันทิ้งไปเลย ก่อนที่มันจะปรุงแต่งให้เราไปคิด เราปัดทิ้งไป เช่นสมมติว่าสอดความโลภเข้ามา มีความทะยานอยากเป็นทางโลภ พอ เข้ามาจะปรุงจิตแล้วก็ปัดทิ้งไปเลย หรือโทสะความขัดเคือง ขุ่นใจ พอจะเกิดขึ้นก็ให้รู้ทัน แล้วปัดทิ้งไปเลย โมหะก็เช่นเดียวกัน มีความคิดที่จะไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใด พอมันสอดเข้ามา เราต้องปัดทิ้งไป อย่าให้มันปรุง จิตปรุงใจของเรา ให้เป็นอย่างนั้น มันสังเกตอย่างนี้ได้ มันก็จะค่อยๆละไปทีละตัวสองตัว ทีละเล็กทีละน้อย ไม่ช้าก็บรรเทาเบาบางไปเรื่อย ใจเราก็จะใส ใจจะสะอาด ใจจะบริสุทธิ์ ถ้าทางลัดที่สุดก็คือเอาใจหยุดนิ่งอยู่ที่กลางกาย ให้เห็นดวงใสๆ เห็นองค์พระใสๆ กิเลสก็จะไม่ได้ช่องที่จะสอดเข้ามา ใจเราก็จะบริสุทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป และยิ่งโดยเฉพาะผู้ที่มีมโนปณิธานมุ่งมั่น ที่จะศึกษาวิชาธรรมกาย พรรษานี้ เป็นพรรษาที่เหมาะอย่างมาก ดังที่ได้กล่าวไปแล้วเนี่ย เรายังมีเรี่ยวมีแรงมีความแข็งแรง ฝึกจิตฝึกใจไว้ที่กลางกายให้ได้ตลอดเวลา ให้เข้าถึงดวงใสๆให้ได้ ถึงองค์พระภายในให้ได้ มันฝึกซ้ำๆ อย่าเบื่อหน่าย ฝึกอย่างมีฉันทะ ฝึกไปเรื่อยๆ รักที่จะฝึก ฝึกไปทุกวัน ควบคู่กับภารกิจ กิจวัตรกิจการประจำวัน สักวันเราก็จะสมความปรารถนา ฉะนั้น ให้ตั้งอกตั้งใจกันให้ดีนะลูกนะ พรรษานี้ หลวงพ่อขอ ให้ลูกทุกๆรูป จงมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ให้ปลอดจากสิ่งที่เป็นข้าศึกต่อการกุศลและการประพฤติพรหมจรรย์ ให้เข้าถึงวิชาธรรมกาย มีรู้มีญาณแม่นยำ ถูกต้องร่องรอยตรงไปตามความเป็นจริงทุกประการเทอญ